วยทั้งคู่เลือกคันไหนครับ สีบลอนด์ไมล์62,000 สวยกริป 19 ปลายปีผ่อน 8,500 หรือสีขาวไมล์49,000 โฉม new นะครับ TNGA โฉมแรกช่วงล่างแยกอิสระ นุ่มๆ แบบนี้นะครับ สภาพโคตรนางฟ้าแบบนี้นะครับ คันนี้ไมล์แค่ 49,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,600 เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่ๆเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 คันนี้ ใครชอบสีขาวชอบสีบลอนด์ชอบไมล์น้อยนะครับ ไมล์60,000 ไมล์40,000 แบบนี้ ไม่อยากให้พลาดกันรีวิวให้ละเอียดครับ ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะ Corolla Altis นะครับ ช่องนี้เป็นช่อง Altis เฉพาะทางเลย ใครสนใจ Altis นะครับ ดูช่องนี้ไว้ช่องเดียวครบจบอย่างแน่นอน อัปเดต Altis นะครับ ทั้งคันที่น่าสนใจคันที่คัดมาให้แล้วนะครับนำเสนอพี่ๆทุกวันกันแบบนี้นะครับเฝ้าหน้าจอไว้นะครับ ทุกวันนะครับ1ทุ่ม15 นาทีนะครับ อัปเดต Corolla Altis นะครับ หรืออาจจะมีรุ่นอื่นๆบ้างนะครับเช่น Camry นะหรือ CHR หรือ Corolla Cross บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย 95%เนี่ยอัปเดต Altis ครับ ช่วงนี้ที่เพชรยนต์นะครับ มีทุกโฉมต้องบอกเลยนะโฉมนี้นะครับโฉม new มีปี 19 ปลายปีจนถึงประมาณ 21อ่ะมีนะครับราคาเริ่มต้นก็มาสัก 459,000สำหรับโฉม new นะครับและก็โฉม Minor Change อ่ะปีประมาณ 18อ่ะนะครับ 18 19 นะครับมีประมาณสัก 20 คันเนาะนะครับโฉมแบบนี้เดี๋ยวพาดูก่อนนะก่อนที่จะไปอัปเดต 2 คันนั้นนะครับเป็นรถสวยน่าใช้ที่ปรับสภาพเพิ่งใกล้ๆเสร็จเนาะนะครับเนี่ยโฉมแบบเนี้ยผมมีราคาเริ่มต้น 339,000 ครับเป็นปี 18 นะครับแล้วก็ถ้าเป็นปี 19 เนี่ยราคาเริ่มต้นจะประมาณ 389 นะครับไมล์น้อยสุดจะอยู่ที่สำหรับโฉมนี้นะครับผมมีไมล์75,000ครับผมมีไมล์82,000ครับผมมีไมล์83,000ครับผมมีไมล์87,000ครับผมมีไมล์90,000ครับผมมีไมล์แสนต้นนะครับราคาก็ลดหลั่นกันไปนะครับแต่ราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทเองสำหรับปี 18 และ 19 แต่ส่วนใหญ่ช่วงหลังเนี่ยเข้ามามีแต่ 19 แล้วล็อต19 กลางปียังเป็นโฉมนี้อยู่ถ้า 19 ปลายปีจะเป็นโฉมนี้นะครับโฉม new ราคาเริ่มต้นประมาณ 459,000 มีนะครับ 450,000 460,000 470,000 480,000 490,000 และ 501,000 นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ 499,000 วางคู่กันกับ 519,000 แตกต่างกันยังไงนะครับเป็น 19 นะครับปี 19 ปลายปีครับโฉม new นะครับได้เป็น new นะครับ All New Toyota Altis นะครับสำหรับโฉมที่เป็นโครงสร้าง TNGA โฉมแรกนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างเซ็ตนุ่มมาแล้วนะใครที่กำลังมองหา Altis นะที่ต้องการความอึดถึกทนนะครับ maintenance ถูกๆนะครับเข้าศูนย์ก็ทีละประมาณ 2,000 นะครับ คุณขับอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลนะสลับยางทุกหมื่นโลผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าเหลือๆแล้วนะสำหรับรถที่มันทนขนาดนี้วิ่งได้เป็นล้านโลแบบนี้นะครับและ2คันนี้นะครับเลขไมล์เริ่มต้นนะเพียงแค่ 40,000 กว่า อย่างคันขาวคันนี้คันแรกครับ New Altis 1.6 รุ่น G ครับปี 19 ล็อตปลายปีราคาเพียงแค่ 510,000 นะคันนี้เลขไมล์ดีครับไมล์เพียงแค่ 49,500 กิโล 49,500 กิโลนะครับมากับราคา 510,000 บาทฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์เลยนะขอดอกเบี้ย พิเศษนะครับสำหรับสกอร์ AA BB นะครับจะได้ผ่อนแค่ 8,600 นะครับตลอดสัญญานะจัด 501,000 จัดเต็มราคารถผ่อน 8,600 จบนะครับอันนี้คือจัดเต็มราคารถเลยนะครับผ่อน 8,600 นะครับใครสนใจทักมาได้สำหรับคันนี้ไมล์แค่ 49,000 นะครับมาดูคันต่อไปที่วางคู่กันวางเทียบกันไมล์พอๆกันต่างกันไม่เยอะครับคันนี้ไมล์ประมาณ 62,000 นะ 62,000 63,000 ประมาณนี้เดี๋ยวขอส่องอีกทีคันนี้ไมล์ 63,000 อ่ะไมล์ 63,000 กิโลครับราคา 499,000 นะรถสวยนะครับรถปีเดียวกัน 19 ปลายปีเหมือนกันรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปะวาสูสภาพโคตรกริปเหมือนกันนะครับถูกกว่า 11,000 นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 นะครับ 10,000 บาทมันคือประมาณสัก100-200 อ่ะนะครับที่มันต่างกันสำหรับงวดผ่อนเนาะต้องบอกงี้2คันนี้ไม่ต่างกันใครชอบสีบอลไปคัน7430ใครชอบสีขาวคุณมาคันนี้ได้เลยนะครับ1016นะครับราคาพอกัน diff กัน 11,000 บาทอะนะครับได้ไมล์ 49,000 กับ 63,000 ไมล์ diff กันแค่เท่าไหร่เอง 14,000 นะครับไม่เยอะนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะทั้ง2คันนี้และแจ้งก่อนช่วงนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกมากครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.39 ครับ4ปี5ปี 2.59 ครับ6ปีครับ 3.59 7ปีครับ 4.49 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน7ปีนะครับ2คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน7ปีผ่อน 8,600 กับ 8,500 ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพารับชมคันนี้ก่อนแล้วกันนะราคาถูกกว่า 499,000 New Altis ครับ19 ปลายปีทะเบียน 7430 นะครับชมนี้นะครับได้เป็นช่วงล่างเซ็ตนุ่มจากโรงงานนะเป็นปีกนกคู่แล้วนะเป็นปีกนกคู่ล้อหลังนะใครอยากได้ความอึดถึกทนนะครับแล้วก็ต้องการความที่มันสบายขึ้นนะคุณมาชมนี้แต่ถ้าใครต้องการความอึดถึกทนและราคาถูกคุณไปชม Minor Change ปี 18 นะนี่ครับโคมไฟนะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วโคมเดียวมีทุกอย่าง ไฟโปรเจคเตอร์ไฟสูงนะครับแล้วก็ ไฟโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟ daylight นะครับมีให้ 2 เม็ดแบบนี้สำหรับ LED นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ2เส้นลากยาวนะครับด้านหน้าครับกันชนสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะคาดกลางแบบนี้สันเลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะครับรับประกันนะครับรถเพชรยนต์คัดเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับคัดรถมือ2คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆแล้วรถมือ2คุณซื้อที่ไหนก็ได้นะปากซอยบ้านก็ได้นะหรืออำเภอที่คุณอยู่ก็ได้จังหวัดที่คุณอยู่แต่ถ้าคุณอยากได้เกรด A นะครับคุณภาพสบายใจมีบริการตรวจรถให้นะครับแล้วก็ถ่ายทำแบบชัดเจนแบบนี้ให้ดูทุกซอกทุกมุมแบบนี้คุณมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับรถ1คันใช้10 ปี 15 ปีไม่ได้ใช้2 เดือนไม่ได้ใช้2 ปีดังนั้นซื้อทั้งทีซื้อกับที่ไว้วางใจได้สบายใจได้นะครับเดี๋ยวผมคัดให้เดี๋ยวผมเลือกให้นะผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมามีใบประกอบวิชาชีพมีใบรับรองนะครับการตรวจรถนะครับไปเรียนตรวจรถมาเลยนะดังนั้นผมคัดกรองให้แล้วคันไหน ที่ผมใส่ feeling ว่าซื้อได้คุณซื้อได้เลยคันนั้นมันสบายใจคันไหนที่ผมไม่ถ่ายก็เป็นอันรู้กันนะอย่าง2คันนี้ซื้อได้นะ 501,000 กับ 499 มาครับดูกันนะสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นี่ครับกระจกของเดิมของแท้นะครับจากโรงงานโตโยต้าไม่เคยแตกไม่เคยร้าวไม่เคยเปลี่ยนภาษีเป็น68ทั้งคู่แล้วโป่งซุ้มล้อด้านข้างครับแนบชิดสนิทล้อแม็ก16 นิ้วนะครับมีดิสเบรกให้แล้วทั้ง4ล้อนะเพิ่มความมั่นใจนะเพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาเบรกนะแล้วก็ ในเรื่องของการลื่นไถลอะไรต่างๆเนาะเขามีให้อยู่แล้วนี่ด้านข้างนะครับ body ด้านข้างสวยๆกริบๆไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับรถสวยน่าใช้ครับ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ด้านท้ายครับมีเซ็นเซอร์ท้ายให้แล้ว2จุดนะมีเซ็นเซอร์ท้ายให้แล้ว2จุดไฟท้าย LED นะฝั่งนี้สวยงามน่าใช้นะได้ไปไม่ผิดหวังนะ2คันเนี่ยผมบอกเลยนะครับก็ข้อดีของโฉมนี้นะ ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกมันเยอะขึ้นกุญแจเปิดแบบ Smart Entry เนาะภายในเป็นบูทนุ่มหมดเลย นะครับเบาะเป็นแบบ bucket seat นะครับใหญ่ๆเหมือนพวกเก้าอี้ gaming อ่ะมีรูระบายอากาศนะแล้วผิวสัมผัสมันเป็น soft touch แล้วเหมือนกับพวกเบาะแคมรี่นะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะ60,000 กว่าๆนะครับไมล์ประมาณ 60,000 กว่า 62,000อะไรประมาณนี้เนาะนะครับเอ้า62,000นะไมล์นะครับไมล์62,000นะขออภัยไม่ใช่ 63,000ไมล์62,000นะครับแล้วก็ด้านในนะพวงมาลัยเป็น multifunction นะแอร์แบ็กมี7ใบความปลอดภัยโคตรดีผมบอกเลยนะคู่หน้าครับเสา A ครับเข่าคนขับนะเบาะด้านข้างก็แน่นๆตึงๆพวกนี้เป็นรถบริษัทครับรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์โฉมนี้แอร์เป็นปรับดิจิตอลออโต้แล้วเกียร์เปลี่ยนใหม่ครับเป็นเกียร์แบบถุงเนาะเหมือนพวกเกียร์แคมรี่อ่ะนะครับแล้วด้านหลังครับนั่งสบายนะมีรองรับ ISOFIX car seat เด็กแล้วสภาพดีมากนะครับใครอยากดูคลิปเดี่ยวตั้งแต่แรกรับนะทักมาเดี๋ยวผมส่งคลิปเดี่ยวให้ดูคันนี้นะครับแล้วก็มีนี่แอร์หลังมีให้แล้วนะครับแอร์แบ็ก7ใบแอร์หลังมีนั่งสบายครับแล้วก็ล้อสำรองนะยังเป็นล้อนี่เลยอ่ะนะครับเป็นล้อแม็กเลยอ่ะนะถ้าโฉมก่อนหน้านี้ล้อสำรองมันจะเป็นล้อกระทะนะโฉมนี้คุณได้ล้อแม็กแล้วนะครับผมบอกเลยว่า มันมีความอึดถึกทน maintenance ถูกแบบ Altis นะครับแต่มันเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้ให้ผู้ขับนะครับดังนั้นถ้าพอมีงบประมาณเนาะที่มันแบบแตะ4กว่า4กลางจนถึง5ต้นเนี่ยคุณมาโฉมนี้คุณก็ได้ความสบายแบบแคมรี่อ่ะนะครับได้ขับนุ่มๆแบบแคมรี่อ่ะแต่ได้ความทนแบบ Altis นะครับแต่ขนาดมันก็ไซส์กลางครับไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับนั่ง4คนได้นั่ง5คนได้นั่ง2คนดีแบบนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับสนใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ครับ 499,000 ไมล์ 62,000 ครับสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 065-951-3374 Line @PEK 152 @ คือตัว A ที่มันหมุนๆนะครับ A ที่มันมีเส้นหมุนๆนะครับแล้วก็ PEK 152 ทักมาได้โทรเบอร์นี้ add ไลน์ ID นี้ผมรับสายเองผมตอบแชทเองนะครับให้คำปรึกษาด้าน Altis ที่ดีที่สุดสำหรับพี่ๆอยู่แล้วนะครับสนใจก็ทักมาได้เลยมาสำหรับคันแรก 499 ไมล์ 62,000 เป็นไงบ้างหวังว่าจะชอบกันนะครับมาดูคันต่อไปครับไมล์ 49,000 สีขาวโคตรสวยผมบอกเลยว่าสีบลอนด์นะลูกค้าบางคนมาหาผมเนาะเขาบอกว่าสีบลอนด์นะเขาหาที่ไหนก็ได้นะครับเขาหาสีขาวครับเพราะอะไรสีขาวมันมีน้อยนะครับสีขาวเนี่ยต้องบอกเลยว่า ทางเพชรยนต์นะ 1.6 รุ่น G สีขาวแบบเนี้ย คันเดียวนะครับ เข้ามา2คันติดจองมาแล้ว1คันมีไมล์ 50,000 พอดี500 เลยนะครับ500 แล้วก็หลักหน่วยแล้วก็หลัก10ครับขออภัยแล้วก็คันนี้ 49,000 นะครับแต่ลูกค้าคนท่านแรกเขาถูกใจทะเบียนอีกคันมากกว่าคันนี้เขาไม่ชอบเลข1นะครับก็แล้วแต่นะคันนี้แต่ไมล์มันน้อยกว่าประมาณ500กว่าโลนะครับคันนี้ไมล์แค่ 49,500 นะครับราคาเพียงแค่ 510,000 บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,600 ตลอดสัญญาจัดเต็มราคานี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 4 ปีครับถ้าผ่อนยาวๆ7 ปี 4.49 7 ปีนะครับ 4.49 ผ่อน 8,600 สำหรับคันนี้นะครับได้เป็นโฉมนิวครับล็อตปลายปีแล้วได้สีขาวครับสีขาวหายากสีบรอนซ์เข้ามา20คันสีขาวเข้ามา1คันอัตราเฉลี่ยนะครับเข้ามาแล้วไม่อยากให้พลาดกันสนใจทักมาได้รถสวยซื้อได้ครับมาดูด้านหน้ากันคันนี้นะครับเจ้าของเดิมติดเซ็นเซอร์ให้4จุดด้านหน้า2ข้างหลัง2ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วไฟ daylight ให้เหมือนกันนะครับกระจังหน้าโครเมียม2เส้นนะสันเหลี่ยมคมสวยๆนะสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับรับประกันนะครับรถเพชรยนต์คัดเกรด A แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับมาดูด้านบนกันสำหรับ กระจกครับของเดิมนะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวกระจกของเดิมของแท้โรงงานครับ ไฟนะครับสำหรับตัวพับข้างนะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆเลยกริบกริบนะคมคมกริบกริบแบบนี้ใครสนใจทักมาได้นะครับจัดได้จัดนะคันนี้สีขาวไม่ได้มีมาบ่อยๆนะแล้วไมล์มันแค่ 40,000 นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้รีวิวเดี่ยวๆไปแล้วตอนเข้าใหม่แลกรับการันตีว่ารถสวยซื้อได้ครับคันนี้ เซ็นเซอร์หลังมีให้2จุดครับไฟท้าย LED เดี๋ยวคันนี้เปิดท้ายให้ดูนะครับตัวท้ายเปิดล็อกไฟฟ้าเปิดได้3ที่นะกดตรงนี้กดที่รีโมทและกดในสลักตัวรถนะสันเหลี่ยมคมซีลซิลิโคนครบๆครับนี่ สีข้างในด้านๆเดิมๆแบบนี้พื้นที่ใส่สัมภาระกว้างขวางครับด้านหลังคานหลังตรงๆพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนี่คุณดูตรงนี้ล้อแม็กนะครับเป็นล้อสำรองเป็นล้อแม็กครับแล้วก็เครื่องมือแม่แรงนะสภาพข้างในไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะสปอนเมนอาร์คนะครับด้านหลังคมๆชัดๆไม่มีชนถึงโครงสร้างมาอย่างแน่นอนนะครับ เพชรยนต์เอารถหน่วยงานมาน่ะเพราะอะไรที่มาที่ไปมันชัดเจนนะครับตรวจสอบได้ตลอดนะครับแล้วก็ มันเข้าศูนย์ตลอดทุกหมื่นโลมันเช็คศูนย์นะครับถ้ามันมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าศูนย์นะครับประวัติมันโชว์หมดนี่คุณดูนะด้านข้างสวยๆเลยใครสนใจนะ New Altis นะครับได้สีขาวครับได้ปี 19 ปลายปีได้ TNGA นะครับที่เป็นโครงสร้าง TNGA แล้วมีแอร์หลังแล้วนะครับแอร์แบ็ก7ใบแล้วนะครับเบาะ bucket seat สวยๆแอร์ปรับดิจิตอลออโต้โคตรคุ้มครับไมล์แค่ 49,000 กิโลหายากนะไมล์ประมาณนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,600 ครับกุญแจเปิดแบบ Smart Entry เป็นเซ็นเซอร์นะภายในครับสะอาดสะอ้าน คันนี้ปรับสภาพยังไม่ร้อยนะครับยังไม่100%นะครับเหลือรอขัดเบาะฟอกเบาะมันเพิ่งเข้ามา 2-3 วันเองคันนี้นะครับแต่ว่าเบาะผมว่าสภาพมันก็ดีอะนะครับแต่เดี๋ยวเขาต้องฟอกอีกทีนะอันนี้ยัง QC ไม่ผ่านนะเพราะว่าต้องมีการเก็บงานเบาะอีกนิดหน่อยนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมครับ 49,000 49,500 ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคันนี้ได้เป็นวิทยุนะครับที่เชื่อมต่อบลูทูธทางโทรศัพท์ได้นะก็ฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify อะไรแบบนี้ครับได้เลยนะครับด้านหลังก็สะอาดสะอาดนะครับมีแอร์หลังแล้วนะครับเป็นโฉมแรกเลยที่มีแอร์หลังนะที่ชาร์จโทรศัพท์อยู่ในกล่องนี้นะครับที่วางศอกนะข้างหลังตรงนี้ก็สภาพดีแอร์แบ็กข้างหลังมีอีก2ครับสภาพดีรองรับคาร์ซีทเด็กแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับอัลติสนะครับเพชรยนต์มี50คันนะครับโฉมนี้นะตอนนี้เยอะแล้วเกือบ30อ่ะนะครับแล้วก็อีกโฉมหนึ่งคือโฉมปี17 18 19ต้น19กลางปีนะครับมีอีกโฉมนั้นจะมีประมาณ20คันนะโฉมนี้มี30คันนะครับสนใจผมมีเลขไมล์นะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ ตอนนี้ไมล์น้อยสุดน่าจะ 40,000 แล้วเนาะ 46,000 นะครับ 46,000 49,000 นะครับ 62,000 64,000 นะครับ 70,000 80,000 90,000 แสนกลางอ่ะไมล์เยอะสุดคือ 150,000 คันไมล์ 150,000 ราคาจะอยู่ที่ 459,000 ครับประมาณนี้เนาะเผื่อใครสนใจนะครับราคาเริ่มต้นนะโฉมนี้ปี19ปลายปีผ่อนเริ่มต้น 7,700 นะครับใครสนใจนะครับอยากได้อัลติสที่นอกจากความอึดถึกทนเนาะนะครับมันในนั้นถูกๆอ่ะแล้วคุณอยากได้ความสบายคุณมาชมนี้นะครับถ้าคุณกำลังทรัพย์โอเคผ่อนได้เนาะเดือนละประมาณ 7,000 ปลาย 8,000 กลางๆแบบเนี้ย 8,000 ต้นๆนะครับแล้วแต่คันนะครับก็ทักมาได้นะครับ065 951 3374นะมีข้อแตกต่างนะถ้าปี 20 ภายในจะเป็นสีดำปี 19 ภายในจะเป็นสีครีมนะปี 20 ผมมีอีก2คันนะมีไมล์ 90,000 กับ 101,000 นะครับถ้าสนใจปี 20 ก็ทักกันมาได้เดี๋ยวส่งให้ดูทีละคันนะครับปี 20 จะเป็นสีบรอนซ์นะครับก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หวังว่าจะชอบกัน2คันนี้ที่เอามานำเสนอนะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ